โอ้พอชุดใหญ่ของชาลีอีเกิลมานี่แต้มไปพุ่งพุ่งแบบ
การเปลี่ยนตัวฮะ ลีโอออกมาครับ
ไปไกลเลยครับ เนี่ยต้องพักแล้วครับพี่โอ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
เป็นแอสตันลง
ไอ้ไม่นะอย่าเพิ่งครับ
เป็นยุคนะครับ
พี่โบพี่โบ
ลงสนามมา
เสียงก็หึงนะทั้งหอเลยนะครับ แหม
ทีม
นี่
เจเจ
หมอจิมครับ
หมอครับ
จิมส่งให้มาร์คมาร์คกลับมา
อาบอลหาย
โหลูกส่งเมื่อกี้ของจอร์จ บุ้มบุ้ม
โอ้โห บุกไปจับบอลหลุดมือโอกาสนี้หลุดลอยไปครับ
หลังจาก quarter นี้นะคะจะมีการพักเล่นเกมกับผู้โชคดีของเรานะคะ
โอเค
โอเค
เพราะฉะนั้นใครที่ลงทะเบียนไว้เตรียมตัวไว้เลยนะคะ
ครับผมเหลือแล้วเราสองนาทีนิดๆนะ
หมอจิมครับ มีการเรียก เอ เจ เอ เจ เอ เจ
เอเจ
jump shot
ไม่ได้นะ
โอ้แหวกมาแหวกมาสวยครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
งามมาก
เนียนตา
โอ้โห
แอสตาแล้วให้มาลูนี่จอส
โอ้โห
แม่
อ่า
ไม่รู้กันนะเมื่อกี้นิดเดียวแต่โอ้โหแอสตันนี่
จังหวะแหวกมานะ
ลากไวมาก
ไขว้หลังเมื่อกี้
สุดยอดมาก
สุดยอด street บาสครับ
แหวกมานี่โหเพื่อนตาแตกเลยครับหมุนออกมาลูกเมื่อกี้นี้
ตอนนี้เปลี่ยนตัวมานะคะภูวินออกไปพักแล้วก็
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ได้ครับเนี่ย
ตอนนี้หลุยนะคะลงมาแทนภูวินนะคะสำหรับทีมไลนิ่งชีต้า
คุณหลุยครับ welcome คุณหลุยด้วยฮะ แม่รองเท้าคุณหลุยเข้าชุดด้วยนะครับเขาคงคิดมานะฮะ แล้วนะครับ เฮ้ยนิ่งๆเอาเลยสามแต้ม
โอ้โหนิดเดียวนะฮะ
นิดเดียวนิดเดียวบุ๊ก
นาทีสุดท้ายของ quarter ที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรพิเศษอย่างที่ยายบอกมาเมื่อกี้นะฮะ ดูชุดนี้ก่อนนะของทาง Lightning Cheetah ครับขึ้นมาเลย เอ เจ เพลงนี้ต้องเล่นให้ดีนะฮะ
สามแต้มจากคุณมาร์คนิ่งๆไหม
ไม่ได้ครับเดี๋ยวออลี่ได้
ได้แป้นเอเจ
โอ้ยจนได้นะครับโอ้โห แทบจะหยุดหายใจนะครับเมื่อกี้นี้ ช่วงนี้อยู่ค้างอยู่บนแป้นนะครับ น่าจะเป็น play ท้ายๆแล้วนะของ quarter ที่สองครับสามแต้มถึงไหนเข้าไป เอาไม่ได้
rebound กลับมาได้ส่งมาริมเส้น และแอสตัน
แอสตันได้ไหม
โอ้โห แม่หล่
จริงครับ แต่ต่อ
สิบวิสุดท้ายครับสิบวิสุดท้ายของเกมนี้ ห้าวิสุดท้ายครับ หมดเวลา
หมดเวลาของชั้นที่สองนะครับเป็นทาง Shadow Eagle นะครับขึ้นนำทางและยังชีต้าอยู่ พอสมควรเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะมีอะไรพิเศษครับใจครับ เดี๋ยวจะมีอะไร
เดี๋ยวจะมีเป็น โอเค เดี๋ยวสรุปก่อนนะ สอง quarter แรกนะคะตอนนี้
Quarter ที่ติดตามกันนะคะ
ได้เลยค่ะนะคะนี่ค่ะคุณคะแค่ผ่านไปแค่สอง quarter คุณเลโอ
สนุกสนาน
ดุเด็ดเผ็ดมันมากๆนะคะ
สุดยอดแล้วนะครับผมอ่ะช่วงนี้เราพักกันหน่อยดีกว่านะฮะก่อนอื่นเลยนะขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะฮะต่อไปจะเป็นช่วงเวลาของมินิเกมนะฮะดังนั้นท่านที่มี
ค่ะ
wristband สีเหลืองนะครับ wristband สีเหลืองนะครับให้มาเตรียมตัวนะฮะฝั่ง Lightning Cheetah ได้เลยครับ
จ้านะคะและท่านที่มี wristband สีม่วงนะคะให้มาเตรียมตัวนะฝั่งประตูนะคะของ Shadow Eagle ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับเอาล่ะก่อนไปมินิเกมว่าเจเรามาแบบว่าคุยกับนักกีฬาหน่อยดีกว่านะฮะ
ได้เลยเพราะว่าเกมนี้มันผ่านในสอง quarter มันอาจจะมีการเปลี่ยนแผนหรือมันอาจจะมีการปรับรูปเกมก็ได้คุณเลโอ
ถูกต้องมาฝั่ง Lightning Cheetah ดีกว่านะครับอ่ะคุยกับนักกีฬาของเราหน่อยนะจิมมี่เซเป็นยังไงบ้าง
ได้เลย มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาง่ายๆสอง quarter ที่ผ่านมาคุณจิมมี่ได้ลงแข่งคุณจิมมี่เห็นว่าสอง quarter ที่ผ่านมารูปเกมเป็นยังไงบ้าง
เออปีนี้สีดำเตรียมตัวมาดีมาก
โอ้ยเฮ้ย
เตรียมตัวมาดีมาก
นะแต่ว่าสีขาวของเรา
ครับเราเรายังไม่ยอมครับเรายังไม่ยอมครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องประชุมหลังครับ
ทีมของเราค่ะ Lightning Cheetah
อ่า
เกมยังไม่จบ
อย่าเพิ่งนับศพทหาร
นะ
ถามถามน้องซีดีกว่าเวลาเฮียเล่นบาสเป็นยังไงบ้าง
โอ้เฮียน่าจะเหนื่อยมากๆดูจากทรงแล้ว
ถูกต้อง
น่าจะเหนื่อยแต่ว่ายังไม่มีคนดูแลใช่ไหม
อ่า พูดพูดแบบนี้นี่คือยังไงครับ
เดี๋ยวผมช่วยแทนไหม
โอเคไม่คือคือทั้งปีเนี่ยเรา
อ่า
ดูแลผมดูแลคุณมาทั้งปีแล้ว
ครับผม
วันเนี้ย วันเนี้ยขอแค่วันเดียวเลย
โอ้
อยากชื่นใจอ่ะมีอะไรที่ทำให้ผมชื่นใจได้บ้างครับ
ผมมีตัวช่วย
อะไร
อ่ะนี่เลย โออิชิกรีนทีชาเขียวกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
หอมหวานเบาๆสดชื่นและอร่อยด้วยครับ
หวานเบาๆเลยเหรอครับ
เบาๆ
อ่าเบาๆโอเค
เอ่อถามเฮียจิมดีกว่า
ครับ
ชอบแบบว่าอะไรหอมๆไหม
อะไรหอมๆผมชอบหมดเลยครับ
เหรอฮะอืมไหนมีอะไรหอมๆให้เฮียหน่อยไหมล่ะ
เออ ฮัลโหล
นี่นี่นี่
ทำไมเนี่ยเรา
โออิชิ
เหมือนเราเหมือนเรามานั่งอยู่ตรงนี้นะเหมือนเราไม่มีตัวตนเหมือนเราเป็นอากาศธาตุ
ถูกต้องเราออกไปแล้วเขาอยู่กันสองคนไหมคุณก็จิ
อย่าเลยดีกว่า
เหรอฮะ
ครับ
เอาอยากให้อยู่ด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเคยังไงดีล่ะน้องซี
นี่เลยนี่เลยมามาเปิดจิตสัมผัสใหม่กันดีกว่า
แต่ แต่เห็นบอกว่าคือถ้าอยากจะดื่มโออิชิเนี่ยคือต้องท้าทายเฮียหน่อยถูกป่ะ
อ๋อ ผมมีเกม
อ่า
ก่อนที่จะกินโออิชิเนี่ย ผม อุ้ยอยากได้ลูกบาสด้วย
นี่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 เลยนี่เลยลูกบ้านอยู่นี่เลยลูก
ผมอยากให้เฮียจิมเนี่ยหมุนลูกบาสแล้วผมนับหนึ่งถึงสาม
อ่า
ถ้าเฮียจิมทำได้ ผมให้เลยโออิชิ แต่ถ้าทำไม่ได้ ผมก็ยังให้อยู่ดี
คนมันใจดีเกินไป มันมีบทลงโทษกันบ้างมันทำไม่ได้
ไม่อยากลงโทษหมอดิ
ไม่ไม่อยากลงโทษ
เออ
อยากลงที่เธอ
ไม่อยากลงโทษเธออยากลงทันเธอมากกว่า
อ่ะโอเคคิดว่าทำได้ไหมหมุนไปอยู่บนนิ้วแล้วต้องนับหนึ่งถึงสาม
ค่ะ
หนึ่งถึงสามนะ
เออ
ใครนับ
ผมนับให้
เออน้องสี่
ไม่เดี๋ยวก่อน
นับสินับ
คุณไปนับให้เขาคุณจะมาแบบว่ากิ๊กกักอะไรมีโกงกันหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
อืม
ตามเกมเลย
โอเคตามลูกเกมค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามนะน้องซีเป็นคนนับนะครับ
เอายังเอายัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มองหน้าแบบนี้
เดี๋ยวก่อน ก่อนหมุนอ่ะมันน้องซีให้กำใจได้ไหม
ขอให้เฮียทำ อยู่ยังไงไหวล่ะทีนี้
อยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ไหว อ่ะลูกอ่ะลูกมาลูกมา
มา
อ่ะน้องซีมาให้สัญญาณ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้โห เป็นเจ็ดเลยเหรอ
อันนี้เกินนะเนี่ย
เฮ้ย
สามเนี่ย
อย่างนี้เขาเรียกว่าหล่อเกิน
เฮ้ย แล้วคุณนับวินาทีไวมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เข้าข้างแหละเข้าข้างอ่ะถือว่าทำได้ไหมฮะแฟนๆถือว่าทำได้ไหมฮะ
ทำได้
อ่ะ
นะคะอืม
โอเคถ้างั้นเรามาดื่มโออิชิกันดีกว่านะอ่านี่นะฮะ
ได้
ครับผม
นี่นะครับผมนี่คือนะโออิชิกรีนทีชาเขียวกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดนะครับนะฮะเขาบอกว่ามันจะหอมแล้วก็หวานเบา
แค่เปิดฝามาได้กลิ่นแล้วนะกลิ่นความหอมนะน้องซีนะ
จะบอกว่าอยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยมาเปิดจิตสัมผัสใหม่กับชาเขียว ทั้งหอมหวานเบาๆ แล้วก็อร่อย
อร่อยสดชื่น
อุ้ยมันมี feel อ้อนน่ะทุกคนอยากจะลองไหมทุกคนค่ะอยากจะลองไหมคะ
ลองน้ำนะ ไม่ใช่ลองพวกเรานะ
อ่ะมามามาดื่มพร้อมๆกันนะจ๊ะ
ๆอ่าโอเคดีนะฮะชัดเจนนะโออิชิกรีนทีนะครับมาช
ค่ะ
มหอมมากหอมมากหอมมากคุณ
อืมจริงๆ รสชาติเหมือนแบบที่น้องๆบอก มันมีความหอมแล้วก็หวานเบาๆ แล้วก็มีความสดชื่น
ข้าวโพด
และกลิ่นข้าวโพดชัดเจนใช่ไหมน้องซี
ใช่ ใช่ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ยังไงกินแล้วก็ไม่อ้วนครับ
นี่แหละนี่แหละ อืม ถูกต้องนะคะ ถูกต้องเลยนะคะอ่ะหลายๆท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะลองนะคะ ก็สามารถนะคะฝากติดตามค่ะ แล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะให้เราในวันนี้ได้นะคะแฮชแท็กโออิชิฮอกไกโดคอนนะคะหรือว่าแฮชแท็กนะคะโออิชิ X จิมมี่สี่ได้นะทุกท่านค่ะ
ใช่แล้ว ก็ขอฝากด้วยนะครับโออิชิกรีนที ข้าวโพดฮอกไกโดน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะฮะอัปปรบมือดังให้กับจิมมี่ซี ขอบคุณนะฮะ
มีพลังรักสดชื่นแล้ว เดี๋ยวต่อกันได้ใน quarter ต่อๆไปนะเฮียนะ
โอเคเดี๋ยวให้สองคนเขาคุยกันต่อแล้วกัน
จ้ะ